ต้องกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วจะต้องทำให้เกิดซึ่งสำนึกให้ได้ว่าเราได้ประกอบสิ่งใดที่เป็นความผิดพลาดไป นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ สุเราะห์อัลอันฟาน อายะที่ ยี่สิบห้า พระองค์ได้ทรงดำรัสว่าจงหวั่นเกรงต่อบทลงโทษที่จะไม่โดนเฉพาะบรรดาผู้ที่อาธรรมในหมู่พวกเจ้าเท่านั้น และจงรู้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงหนักหน่วงยิ่งในการลงโทษ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มองเห็นสัญญาณอยู่เสมอ และสัญญาณนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรานั้นเกิดความตระหนกอย่างเดียว แต่พระองค์นั้นทรงให้สัญญาณมาเพื่อให้เรานั้นได้เกิดสติในการกลับมาทบทวนบทบาทของตัวเราเองบนหน้าดุนยา ในสถานะของผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ได้ส่งลงมาบนหน้าดุนยาให้เราได้ทำหน้าที่ของเรา โดยที่พระองค์นั้นได้ทรงมีทั้งอัลกุรอาน ได้ทรงมีทั้งอัลหะดิษในการกำกับว่าชีวิตของผู้ศรัทธานั้นที่เดินไปอะไรถูกอะไรผิด พระองค์ทรงแยกให้เห็นอย่างชัดเจน อะไรทำแล้วอัลลอฮ์ทรงพอพระทัย เรามีหน้าที่ก็ทำ อะไรที่อัลลอฮ์ทรงกำชับใช้ให้ทำ ทำแล้วพระองค์ทรงรักเราก็ทำ สิ่งใดก็ตามที่พระองค์ทรงดำรัสว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์จะกริ้วนะ เราก็ไม่ต้องไปทำ ดังนั้นสิ่งนี้คือการแยกระหว่างสิ่งผิดกับสิ่งถูก โดยที่เราเองไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกไหมไม่ต้องไปเดาเอง ในอิสลามนั้นมีความชัดเจนในเรื่องของการกระทำว่าสิ่งใดนั้นเป็นสิ่งที่ใช่และเป็นสิ่งที่ไม่ใช่นะครับ พี่น้องที่รัก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เคยกล่าวไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าประชาชาติของฉันเป็นประชาชาติที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ พวกเขาจะไม่ถูกลงโทษในวันกิยามะห์ โทษของพวกเขาจะเกิดขึ้นก่อนในโลกนี้ กล่าวคือการที่พวกเขาโดนทดสอบเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยแล้วแผ่นดินไหวเกิดการฆ่าชีวิตขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่เป็นบทลงโทษสำหรับผู้ศรัทธาคนนั้นเฉพาะดุนยาเท่านั้นครับ นี่บันทึกโดยท่านอบูดาวูดนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นซอเฮียอัลยามีอะห์ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ยังได้ทรงดำรัสอยู่ในอัลกุรอานอยู่ในสุเราะห์อัตรูมนะครับ อายะที่ สี่สิบเอ็ด ว่าความหายนะและภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งบนบกและในท้องทะเลล้วนมาจากการกระทำของมนุษย์ เพื่อที่มนุษย์จะได้ลิ้มรสจากบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาได้กระทำมา เผื่อว่าพวกเขาจะสำนึกและหวนกลับไปสู่แนวทางของพระเจ้า เราเห็นภาพชัดขึ้น อัลลอฮ์ได้ดำรัสอยู่ในกุรอานเลยว่าภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะบนบกหรือในทะเล ทะเลก็เป็นเรื่องของสึนามินะบนบกก็เป็นเรื่องของแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมาขมวดปมสุดท้ายอยู่ที่เผื่อว่าพวกเขาจะสำนึกและหวนกลับ ดังนั้นเมื่อสัญญาณเหล่านี้มาแล้ว หน้าที่ของเราไม่ใช่เป็นการตระหนกตกใจนะครับ หน้าที่ของเราคือกลับมาทบทวนนี่คือสิ่งที่จะต้องเป็นความแตกต่าง ระหว่างพี่น้องในความเชื่อศรัทธาอื่นกับพี่น้องมุสลิม ซึ่งก็เป็นสิทธิของพี่น้องในความเชื่อศรัทธาอื่นที่อาจจะมีการเรียงลำดับความสำคัญของการจัดเรียงชีวิตเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่ชื่อว่าเป็นผู้ศรัทธาในอัลลอฮ์เนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ สิ่งที่เราต้องทำคือตามเป้าหมายของกุรอาน คือกลับมาสำนึกและหวนกลับคืนสู่แนวทางของพระองค์ ต้องกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วจะต้องทำให้เกิดซึ่งสำนึกให้ได้ว่าเราได้ประกอบสิ่งใดที่เป็นความผิดพลาดไป นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ